สวัสดีเพื่อนๆรายการของแบมทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษของรายการแบมที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือช่วงเพื่อนรีวิว วันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนจากที่โรงเรียนแล้ว แล้วก็มีเวลาว่างมาทำคลิปให้แบมนะคะ ซึ่งแบมอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เราก็ว่างมาทำคลิปเล่นๆ โดยเราจะรีวิวของที่มันง่ายๆ ไม่มีไม่รู้จะเอาอะไรมารีวิวแล้ว ก็เลยจะรีวิวเอ่มกระเป๋าลิปอะไรที่เอามาโรงเรียนกันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นของเราแล้วคือเราชื่อมู่หลานแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นของแบมนะคะ เราจะเริ่มจากของแบมก่อนเลยแล้วกัน ก็คือเรากับแบมสนิทกันนะคะ ของแบมเนี่ยก็จะมีอันแรกเลยนี่คืออันนี้ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยไม่ได้เรียนแอร์นะคะ ก็แบบใช้แป้งบ้างระหว่างวัน ก็จะมี สอง อัน อันนี้ก็จะเบาๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็จะแบบมาทามาตั้งแต่เช้าอะไรอย่างนี้เลยมั้ง จริงไหมระวางไว้ก่อน แล้วก็ลิปเนี่ยจะมีเยอะมาก อันนี้เลยไม้จิ้มฟันเป็นคนดัดฟันนะคะ ต้องใช้ แล้วก็ในส่วนของลิปมัน ลิปมันอันดับแรกเลย ลิปมันเนี่ยไม่โอ้ยกลับด้านกลับด้านถูกไหม อันนี้ก็เป็นคาเม็กซ์นะคะ เป็นเป็นแบบรสชาติแบบคลาสสิก รสชาติของกิน นั่นแหละ <laughs> กินคลาสสิกนะคะ มันก็ก็ดีอะเราชอบใช้ของแบมบ่อย <laughs> อันนี้เนี่ยก็เป็น lip tint นะคะ เป็น gel tint ของ Intuit แหละมั้ง เนี่ยก็ราคาไม่แพง คนใช้เยอะอยู่นะ มันก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ยสีส้มๆ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกก็ยังเป็นลิปมันอยู่ของอันเนี้ย Blistex มั้งเป็นรสเอ่ม herbal เป็นพวกกลิ่นเหมือนกลิ่นมันเหมือนว่านหางจระเข้อะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่มพวกลิปสีที่แบบไม่ค่อยจะใช้มากเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้ทำไงดีให้เห็น อันนี้ก็จะเป็นแมงนะคะ สีแดงเบอร์อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยถือติดมาเฉยๆนะไม่ได้ใช้จริงเท่าไหร่และอันนี้ก็จะเป็นลิปแบบสีนูดๆชมพูนูดๆหน่อยเนี่ยรีวิวแบบ real เวอร์เพราะว่าวันนี้ว่างเลยมาทำเล่นๆนั่นแหละอันนี้ก็อะไรอะ Revlon ถูกไหมเราก็มีสีเดียวกับแบมเลยมันโดนแสงอะเบอร์ศูนย์ศูนย์สี่สีนี้แบบธรรมชาติมาก สุดท้ายก็จะเป็นน้ำหอม มันจะเป็น tester ที่แบมชอบพกมาให้เพื่อนฉีด คืออันนี้มันจะเป็น tester ของ Chanel ใช่ไหมเนี่ย ใช่ นั่นแหละ มันก็จะเป็นกลิ่น Coco Mademoiselle ละมั้ง ถ้าเราไม่ออกเสียงภาษาฝรั่งเศสผิด โดยคนนี้เนี่ยจะชอบฉีดมาก ตอนแบบหลังเลิกเรียน ตั้งใจจะฉีดเลย ต่อไปก็จบไปแล้วใช่ไหม ตรงที่กระเป๋าแบมก็จะเป็นอ๋อลืมบอกว่าอันเนี้ยไอ้ Beauty and the Beast เนี่ยมันเป็นของศรีจันทร์ ซึ่งมันก็เหมือนกับตลับเก่าที่เป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบขนาดเล็กของเรา อันนี้คือของเรานะ อันนี้ของแบม ขนาดมันก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าของข้างในมันก็ต่างกันอยู่นะ แบบอย่างเงี้ย การรีวิวที่แบบลวกมาก นี่ตลับเล็กกับตลับใหญ่มันจะต่างกันอย่างนี้ประมาณนี้ ใช่แล้ว กระเป๋าเราก็ไม่ได้พกอะไรมามาก เพราะว่าส่วนมากใช้ของแบม <laughs> อันดับแรกเนี่ยก็เป็นลิป Revlon เป็นลิปแบบไม่ matte มาก มันก็เป็นแบบเหมือนลิปบาล์มอะที่เป็นสีเป็นดินสอหน่อยๆ สีส้มๆ ราคาประมาณ สองร้อย ต้นๆ ไม่แพงมากนะ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เลยอะอันนี้ก็เป็นลิปที่ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแต่พกมา ก็คือของ เอ็กซ์ เป็นแบบลิป matte กันน้ำอะไรอย่างนี้ แต่ทาแล้วมันปากแห้งเราเป็นคนปากแห้งอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ราคาอันนี้ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท ซื้อที่ Eve and Boy อันนี้ก็เป็น Maybelline Baby Lip เป็นลิปบาล์มที่แบบวาวอะให้เนื้อวาวมากๆเลย แล้วก็ละลายง่ายมากด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นลิปทรีตลิปทรีตที่เป็นเหมือนแบบ Natural Lip Balm นะคะ ก็จะเป็นสีให้สีธรรมชาติแต่มันไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสีส้ม มันจะมีประมาณ สาม สีก็คือสีม่วง สีแดงแล้วก็สีส้ม อันนี้เราซื้อสีส้มเพราะว่ามันคู่กับอันเนี้ยติ้นที่เป็นสีสีส้มเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นลิปมันของเราใช้บ่อยมากหลายหมดไปหลายแท่งแล้ว ก็มันจะมีหลายๆรสอะราคาก็ประมาณเออราคาประมาณ สองร้อยแปดสิบละมั้งถ้าซื้อที่วัตสันอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เป็นรส vanilla bean มันจะเป็นเหมือนกลิ่นเนยๆหน่อย แต่มันก็โอเคนะ แต่ละลายง่ายมากเหมือนกัน อันนี้ที่เราบอกว่ามีเหมือนแบม เป็นสีเดียวกัน แต่เราใช้เยอะกว่าแบมนะ เป็นประมาณนี้ เป็นสีที่เราทาอยู่ละมั้ง อันนี้ก็เป็นน้ำยาหยอดตาที่เราได้มาจากญี่ปุ่น มันยี่ห้อนี้เนี่ยมันจะมีสองสีละมั้งที่แบบใช้สำหรับคนทั่วไปก็จะมีฝาสีเหลืองกับฝาสีส้ม เอ้ยไม่ใช่ ฝาสี เหลืองกับฝาสีฟ้า สีนี้เนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นระดับ ห้า ก็คือหยอดเข้าไปมันก็จะแบบสดชื่นแบบเหมือนตามัน refresh อะแบบเหมือนเล่นจอนานๆอะไรอย่างงี้ก็ช่วยได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะแบบเหมือนแสบตาหน่อยๆอะแล้วค่อยกลับมาเย็น คือตอนหยอดมันจะเหมือนเราหยอดพิมเสนเข้าตาแล้วมันจะแบบแสบตาหน่อยๆแล้วคราวนี้พอหยอดไปสักพักมันจะสบายตามากๆเลยเนี่ยคนนี้ชอบใช้ของเรา เราไม่ค่อยได้ใช้เองเลยเพราะว่าเราใส่คอนแทคเลนส์มันจะเป็นแบบที่ใช้กับคอนแทคเลนส์ไม่ค่อยได้อะแล้วก็ว้ายแต่เล่าลนอันนี้สุดท้ายละก็จะเป็น gloss แบบไซส์เล็กมากเป็นประมาณนี้ เป็น gloss ที่แบบมี glitter ข้างในแล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนๆสไตล์แบบพิมถาเลย แต่ว่าเราไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันมันแบบจางเร็วมาก แต่ว่าก็ดีเป็นแบบ look ธรรมชาติเวอร์ แล้วตอนนี้เราก็รีวิวไปหมดแล้วสำหรับของที่เราเอามาใช้ในโรงเรียนระหว่างวัน ก็เป็นรีวิวสั้นๆ ที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเลย เพราะว่าเรามาเพราะว่าเราว่างมากๆ แล้วแบมก็หาแบบอะไรมาทำไม่มีอะไรจะลงเลย แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของแบมเนี่ย อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยถ้าถูกใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปของแบมแล้วก็คลิปอื่นๆที่มีพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ตรงนี้
Subscribe.
สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย